มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกอ่านออกเสียงคำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กบค่ะ คำรบ ภพภูมิ คูณลาภ กราฟแท่ง แบ่งเก็บ เหน็บแนม แกมโลภ โฉบแฉลบ แบบหยาบ ยีราฟ ลาบเนื้อ เพื่อชีพ ลีบแบน แผ่นภาพ กราบรูป ธูปเทียน หากถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บัวได้นะคะ